มาติดตาม Active Learning ตอกย้ำเรื่องของการศึกษาไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจัดขึ้นที่บุรีรัมย์ครับ ในการประชุมวิชาการพลิกโฉมโรงเรียนสร้างต้นแบบนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Pass ไฟว์ Step ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐย้ำการศึกษาไทยต้องขับเคลื่อนกระบวนการ Active Learning ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงอุดมศึกษา หลังจากกระบวนการนี้กระตุ้นให้เด็กและเยาวชนรักการเรียนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ แปดสิบ ส่งผลให้การเรียนของไทยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นี่คือความสำเร็จของการต่อยอดการศึกษาแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Pass ไฟว์ Step ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างคุณสุประสินภูศรีโสมผู้แทนเลขาธิการสพฐเห็นว่าการศึกษาในรูปแบบนี้ไม่สามารถที่จะหยุดการต่อยอดได้ต้องขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องเพราะความสำเร็จที่เราเห็นเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำคือความสุดยอดของการศึกษาไทยที่เราเห็นชัดเจนในการพัฒนาการศึกษาและเพื่อสร้างนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน
การ ฝึกกระบวนการคิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าคนคิดเป็นเนี่ยมันถึงจะทำเป็น คิดได้คิดเป็น มันถึงจะคิดถูก ถ้าคิดไม่เป็นคิดไม่ได้ ก็คิดไม่ถูก เมื่อคิดไม่ได้คิดไม่ถูกก็ทำไม่เป็น ก็แก้ปัญหาไม่เป็นเพราะฉะนั้นการคิดเชิงเหตุผลเนี่ยมันทำนำไปสู่การต่อยอดที่จะพัฒนาเหมือนที่ผมพูดบนเวทีว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย พัฒนาได้เจริญทุกวันนี้เพราะความคิดของผู้นำของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วท่านคิดเชิงระบบสิ่งแวดล้อมด้วยท่านคิดที่ที่สุดท้ายที่ผมพูดอะ ท่านคิดแม้ทางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไปอยู่โฮมสเตย์ไปใส่เบ็ดกบเบ็ดเขียดอะไรเงี้ยเชิงระบบทั้งนั้นระบบเพื่อคนบุรีรัมย์อย่างนี้ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเด็กทั่วประเทศคิดได้ เด็กขอนแก่นก็จะไปคิดเชิงระบบของเมืองขอนแก่น เด็กสตูลก็ไปคิดเชิงระบบของสตูลอ่าเหมือนสุรินทร์เขาคิดเรื่องขี้ช้างของสุรินทร์เมื่อกี้นะมันก็จะได้ ต่อยอดนวัตกรรมไปเรื่อยๆ
ที่สำคัญเราสามารถลบภาพความล้าหลังและความเบื่อหน่ายต่อการเรียนของลูกหลานไปสู่ความสนใจอยากเรียน เพราะวันนี้ลูกหลานไทยเขาภูมิใจที่ได้มีความคิดในการสร้างผลงานให้เกิดแนวคิดด้วยตัวเขาเอง
หมกตัวอยู่ในห้องครับ
เมื่อก่อนนะครับหมกตัวอยู่ในห้องครับ แล้วพอถึงวันจันทร์เมื่อไหร่ก็อ๋อวันจันทร์อีกแล้ว
รู้สึกเหมือนตกนรกเลยครับพอถึงวันจันทร์
หลังจากที่สร้างกระบวนการ active learning เรียนรูปแบบนี้
รู้สึกว่ามันช่วยผมได้มากเลยครับ
โอ้มันช่วยผมได้มากเลยนะ
ใช่ครับ
เลิกขี้เกียจเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
ได้ความรู้อีกต่างหากครับ ได้ความรู้อีกต่างหากด้วยครับ
โอ้ได้ความรู้นะแล้วถ้าเกิดไม่ให้เรียนใน
ผม
active learning เอาไหม
ก็ไม่เอา
เหมือนเดิมครับ อยู่บ้านหมกตัว
การประกาศความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของสถาบันการศึกษา เก้า จังหวัดภาคอีสานตอนล่าง ที่ยกผลงานความสำเร็จการสร้างนวัตกรรมแบบ Active Learning มาที่จังหวัดบุรีรัมย์กว่า ห้าสิบ บูธ ถือเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ที่ตอบรับกระบวนการตามรูปแบบ Active Learning ที่มีการวัดประเมินผลเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนในทุกระดับครับ